ค่ะวันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันของไดโนเสาร์นะคะ มีสามตัวเลย สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีส้มสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยดีกว่า เปิดให้เขานอนรอเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ เดี๋ยวโกงกันใช่ไหม เอาไปเลยมาเลย เอาตัวไหนจะเป็นผู้ชนะและระยะทางใกล้ๆแบบนี้นะ
มาถึงตัวนี้ก่อน
ไหนตัวไหน อ้าว นี่มีเพื่อนให้กำลังใจสามตัวนู่น ช้างแมมมอสมาลาย แล้วก็เจ้าต้วมเตี้ยม
เดี๋ยวตัวนี้ต้องปล่อยด้วย
อ่าลองปล่อยสามตัวนั้นตามหลังเลย ปล่อยมาเลยสามตัวนั้นก็
แล้วตัวนั้นไปไหนอ่ะ
โอ้ตัวนี้ได้ทีหนึ่งแล้วก็เดินไปเลย ชิวๆไปเลย มาเลยไปมาเลย เร็วๆ สู้มาลายได้หรือเปล่า
เอ้า ไปไม่ได้ ผ่านหมด
นี่
ตอนนี้ ตอนนี้อาจจะช้ากว่า
โอ้ตัวสุดท้ายหลอกกับเพื่อนเลยนะ แมมมอสตัวโต
ตัวนี้ ผมได้ได้ที่ชอบ กลับมาแล้ว ฉันไปด้วย
ไหนไปด้วยสิ ว้าวเยอะที่สุดเลย เป็นการวิ่งแข่งที่ชุลมุนมาก ว้าวกินด้วย โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นไปแล้ว เอากลับมาเลย เอากลับมาด้วย
ตาย
โอเคค่ะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ